นะ เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ ชายดงคตินะครับ ไม่ใช่ชายนะ สะพานรักครับ สะพานรัก พี่น้องที่มีคำถามนะครับ ทาง Facebook ทาง YouTube ก็ถามได้ ไม่ว่าเอาอะไรมาเป็นสะพาน ทำศีลให้ทานมากมายมากล้น แต่องค์พระเจ้าผู้ครองเมืองบน ยังเห็นบาปคนไม่หายไปไหน ด้วยความรักพระองค์จึงทรงได้ก่อ มิตรัสขอเหยียบซ้ำให้จมธุลี ก็ด้วยรักทรงสร้างสะพานแสนดี ด้วยชีวิตบุตราองค์พระเยซู จุดจบคนเราก็คือความตาย ทั้งหญิงและชายหนีตายไม่พ้น ถ้าใครอยากเข้าสวรรค์เบื้องบน ต้องถ่อมใจลงพระองค์เท่านั้น พระทรงรักไม่เลือกแม้คนต่ำเตี้ย แขนจะล้าขาจะเสียก็ไม่สำคัญ ขอเพียงแค่เขาคนนั้นถ่อมใจลงพลัน หมดบาปโศกสัน สวรรค์นิรันดร์รอคอย จุดจบคนเรา ก็คือความตาย ทั้งหญิง และชายหนีตายไม่พ้น ถ้าใครอยากเข้าสวรรค์เบื้องบนต้องถ่อมใจลงพึ่งพระองค์เท่านั้น พระทรงรักไม่เลือกแม้คนต่ำเตี้ย แขนจะลาขาจะเสียก็ไม่สำคัญ ขอเพียงแค่เขาคนนั้นถ่อมใจลงทัน หมดบาปโศกสัน สวรรค์นิรันดร์รอคอย สวัสดีครับพี่น้องครับ สดจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ประจำวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ ก็เจอกับพี่น้องแทบทุกวันนะครับ ก็ สอนลูกศิษย์ด้วยแล้วก็ให้พี่น้องมีโอกาสเรียนรู้พระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับตอนนี้ถ้าพี่น้องทาง YouTube ทาง Facebook มีคำถามอยากถามก็ถามได้นะครับ ก็ น้อยครับคนที่มาฟังพระคำพระเจ้าก็ไม่ใช่เยอะอะไร แต่ก็หวังว่าคนที่ฟังทั้งหมดก็จะนำสิ่งเรียนรู้นั้น ไปนำไป เสริมสร้างพี่น้องแล้วก็นำปรับปรุงชีวิตเรานะครับ ในค่ำคืนวันนี้ก่อนที่เราจะถามตอบคำถามคาใจนะครับ ของพี่น้องทาง Facebook ทาง YouTube เราก็จะมาเรียนรู้พระคัมภีร์ยากๆนะวันนี้ผมจะพาพี่น้องศึกษาพระคัมภีร์ที่เข้าใจยาก4ข้อด้วยกัน นะครับ4ข้อด้วยกัน แล้วก็ คิดว่าก็จะทยอยออกมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะไม่รู้ว่าจะทำได้มากแค่ไหนก็ทำเท่าเต็มที่แหละครับนะเป็นข้อมูลที่เข้าใจยากตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงพระธรรมวิวรณ์เนี่ยมันมีเยอะนะครับ ก็รวบรวมก็ได้นะครับ มาถึงคำถามข้อที่1นะครับ คำถามข้อ1บอกอย่างนี้ครับ งูที่มาล่อลวงเอวา เป็นงูจริงๆไหม หรือว่าเป็นแค่ภาพเปรียบเทียบเข้าใจคำถามไหม งูที่มาล่อลวงเอวาเป็นงูจริงๆไหม หรือเป็นแค่ภาพอะไรครับเปรียบเทียบ นะ ถ้าคุณดูในพระคริสตคัมภีร์นะครับก็ดูเหมือนว่าทำไมครับมีสัตว์พูดได้อยู่นะ สัตว์พูดได้ งูก็พูดได้ ใช่ไม่ใช่ในปฐมกาลบทที่3หรือแม้กระทั่งลาของ ไอ้บาลาอัมก็พูดกับบาลามได้ ใช่ไหมพูดได้ไหม ได้นะครับก็ดูเหมือนว่างูทำไม หรือสัตว์พูดได้แต่ทุกครั้งที่พระคัมภีร์บอกว่าสัตว์พูดได้เนี่ย ไม่ใช่สัตว์พูดได้ เบื้องหลังมีอะไร มีวิญญาณบางอย่าง ซึ่งอยู่นอกเหนืออะไร นอกเหนือโลกวัตถุมวลสารอยู่เบื้องหลังของสัตว์ตัวนั้น ถ้าบาลาอัมเนี่ยผู้ที่ขยับปากลาให้พูดได้ก็คือใครก็ทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์ขยับปากลาเนี่ยให้พูดดูเหมือนว่าลาพูดแต่จริงๆแล้วเป็นเสียงของใคร ทูตสวรรค์ขยับปากลาพูดใช่ไหม นะขยับปากลาพูดเลย นะฟันธงสัตว์พูดไม่ได้หรอกครับสัตว์ไม่มีวิญญาณสัตว์ไม่มีทราบเป็นบุคคล ดังนั้นเวลาสัตว์พูดได้หรืออะไรเนี่ย ทำไมครับมันก็ต้องมีเบื้องหลังอยู่ตรงนั้น นะถ้าดูในพระธรรมวิวรณ์ก็มีสัตว์ร้ายพูดได้ด้วย และมันมีอำนาจให้สัตว์ร้ายนั้นพูดได้ด้วยเห็นไหมไอ้ซาตานเห็นไหม ดังนั้นงูตัวนี้นะไม่ใช่ว่างูพูดได้นะไม่ใช่แต่เบื้องหลังทำไมครับต้องมีวิญญาณบางอย่าง ซึ่งพระเจ้าทรงอนุญาตให้มันทำไม พูด พระเจ้าอนุญาตให้ซาตาน อยู่เบื้องหลังงูตัวนี้มา ตอนนี้ทำไมถามว่างู ผู้หญิงบางคนทำไมก็ไม่ชอบงูผู้ชายก็ไม่ชอบผมก็ไม่ชอบงู ไม่ได้กลัวนะครับแต่ไม่ชอบไม่จับ ไม่ได้กลัวคุณเอามาใกล้ๆผมไม่มีปัญหา แต่ถ้าคนเอามา